ไปหารถกันก่อนกันนะ
ไปนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมจะ ให้น้องอเล็กอลันนะฮะหารถเบอร์ 75 ใครหาเจอก่อนเป็นผู้ชนะสำหรับเกมแรก
มาครับ
เดี๋ยวเราเอารถนี้ไปซ่อนก่อน ทุกคนหันหลังก่อน
โอเค
หันหลังไปทางนู้นห้ามมอง
อย่าเพิ่งซ่อนตรงไหนซ่อนที่ไหน
<laughs> ซ่อนใน กองนี่แหละใครหาเจอก่อนเป็นผู้ชนะ
โอเคเป็นรถอะไร
เดี๋ยวจะเฉลยที่หลัง ขอซ่อนรถก่อน ตอนนี้เราก็ทำการซ่อนนะนี่ครับนี่คือเป็นที่จะหากัน นี่ฮะ สี
โอเคน่าจะซ่อนเนียนน่าดู
แดงเบอร์ 75
อเล็กไม่รู้ พี่รัน
เราก็ทำเหมือนเดิม เอางี้ดีกว่าตรงนี้มันจะง่ายไป เราไว้ตรงนี้ดีกว่า
โอ้ง่ายไปเลยเหรอ
เราเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวลองไว้
หันเลยไหม
บังไปอีกโอเคบังไปอีกบังไปอีก น่าจะไม่เห็นแล้ว แล้วเราก็มารอตรงนี้ เรามารอตรงนี้เป็นกองไว้ โอเคพร้อมแล้วมานั่งกันก่อน ตอนนี้โจทย์เราก็มีแล้ว
ไหน
เรียบร้อย
รถอะไร
ตอนนี้ในนี้มันจะมีรถอยู่คันเดียว ที่ไม่รู้ว่าเคยเห็นกันหรือเปล่าอเล็กครับเคยเห็นรถเต่าไหมครับ รู้จักรถเต่าไหม
รถเต่า คืออะไรรถเต่า
<laughs> เดี๋ยว
เฮ้ยรถเต่าเหรอ
รถเต่าสีฟ้าครับเคยเห็นไหมครับใครเคยเห็นบ้าง ไม่ใช่รถเต่ารถโฟล์กครับ รู้จักรถโฟล์กไหม
วัน
<laughs> รถเต่าสีฟ้าครับรู้จักไหม
เฮ้ย
มันมีอยู่คันเดียวไม่ใช่
นี่
โอเคสตาร์ทเริ่ม
รถอยู่ไหน
ไม่รู้จักรถเต่ากันเหรอมีอยู่คันเดียวนะในเนี้ย
ก็นี่ไงรถเต่า
สีฟ้าครับมันจะออกสีฟ้าอ่อนๆอันนี้มันสีน้ำเงิน
อ่ะสีฟ้าอ่อน
สีฟ้านะครับ อันเล็กหาสีฟ้าหน่อย สีฟ้ามันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวบอก
ตรงนี้เหรอ คันนี้เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวบอกต้องหาโจทย์สีฟ้าให้อเล็กก่อน
อันนี้เหรอคันนี้เหรอ
ไม่ใช่มัน จะฟ้าอ่อนเลย อย่างนี้แหละแต่สีอ่อนกว่าออกจะฟ้าขาวๆอ่ะ
ฮะ
คล้ายๆแบบนี้
นี่
คล้ายๆสีแบบนี้
ฮะ
<laughs> โอเคหาหน่อยสีคล้ายๆแบบนี้ อเล็กหาหน่อยสีรถแบบนี้ครับ คล้ายๆแบบนี้แต่ไม่ใช่คันนี้เป็นรถเต่า
ไม่ใช่คันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่มีอยู่คันเดียว
โอ้
ตอนนี้รู้สึกว่าทุกคนจะหากันไม่เจอ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ10 นาทีแล้วก็ยังเหมือนเดิม
โอ้
<laughs> ตอนนี้1 ชั่วโมงแล้ว ก็ยังไม่เจอกันไม่ใช่ครับคันนี้ไม่ใช่กระบะนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่นะครับ
มันรถเก่งเหรอ
มันเป็นรถเต่านะครับ รถโฟล์คครับรถเต่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ใช่ครับ
อะไร
<laughs> ไกลเข้ามาแล้วครับมีคนมือเกือบโดนแล้วครับตอนนี้
อะไร
เฮ้ย
อะไร
อย่าไปแถวนั้น
คันนี้เหรอ
อะไร
คันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอันนั้นมันรถก่อสร้าง
อะไรอะไรใกล้แล้วเหรออะไรใกล้แล้ว
ยังหาไม่เจอนะ ไม่รู้ใครใกล้ครับ ยังไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ก็เต่า
<laughs> เออ
นี่
โอ้โหเจอแล้วครับโอ้โห ตอนนี้พี่รันเจอแล้วเนี่ย
เต่าเต่าเนี่ยเต่า
ใช้รถเต่าไหม
มันคือเต่าครับ
<laughs> ไหนอเล็กขอโชว์หน่อยรถเต่า
มันคือเต่า เอาได้เอาได้
โอเค สรุปโจทย์ยากสำหรับน้องอเล็ก ทำไงดีให้น้องอเล็กชนะ <laughs> โอเค ตอนนี้รู้สึกว่าพี่อลันจะชนะแล้วครับ2
อะไรลูก
โอเคต่อไปเราจะมี ตอนนี้เราจะหาโจทย์ให้สำหรับน้องอเล็กที่หาได้ง่ายนะครับ
อเล็กอเล็กอเล็กได้ไอ้
น่าจะเป็นสิ่งที่เขา
อย่าหันหน้าไปอย่า
คันเล็ก <laughs> อะไร
อย่าหน้าไปอเล็กอย่าหันไป
ตอนนี้เราเจอโจทย์แล้วนะครับตอนนี้
เสร็จหรือยัง
ท่านผู้ชม นี่ครับ
เสร็จหรือยัง
อันนี้เป็นรถที่โปรดของเขาเลยเขาจะไปไหนจะเอาไปด้วย ฮะคันนี้เลยครับ อันนี้จะเป็นรถทหารคันเล็ก เป็นรถทหารคันเล็กนะครับ
แบบนี้ดูลายอ่ะ
ทางงูนรู้สึกว่าจะเสียงเจ้าเจ้ากันนะครับสงสัยอยากลุ้นกันอยู่
แบบนี้ดูลายอ่ะ ดูลายอ่ะ
โอเคอย่าเพิ่งหันหน้ามานะ เดี๋ยวเราจะไว้ตรงนี้ใกล้ๆ
เอ้ยอะไรกันนะ
โอเคพร้อมแล้ว โอเคให้ทุกคนมานั่งนี้ก่อนมารอโจทย์กันก่อน
ไหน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 
ตอนนี้ มีโจทย์อยู่ว่ารถคันนี้จะเป็นคันที่เล็กที่สุด เป็นรถจิ๋ว
อ๋อ
อย่าเพิ่งมองครับอย่าเพิ่งมอง
อืม
อันนี้จะเป็นรถทหารคันเล็กนะครับ
อ่า
แล้วก็มีคันเล็กนะครับและมีดาวอยู่ข้างหน้า กระโปรงนะครับหนึ่งดาว
ฮะ
ดาวสีขาวอเล็กรู้จักไหมครับรถทหารคันเล็ก อ๋อรู้จักไหมครับโอเคพยักหน้าแล้วรู้จัก ทุกคนพร้อมค่อยๆหานะครับไม่ต้องรีบสตาร์ทเริ่ม
เฮ้ย เฮ้ยเจอแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างๆใครเนี่ยหาไม่เจอ
อยู่ข้างๆอเล็กเลยอยู่ข้างๆอเล็กเลย
ฮะ อยู่ข้างอเล็ก โอ้อเล็กหาไม่เจอโอ้โห ใช่ไหมครับคันนี้ อันนี้เป็นรถโปรดของอเล็กนะครับ
อเล็กน่ารักเอ้ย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 
ไม่เป็นไรตอนนี้ อเล็กก็ถือว่า เล่นได้ดีมากครับตอนนี้โอ้โห
ไม่เป็นไรอลันให้คะแนนน้องด่านนี้
ตอนนี้อลันจะยกคะแนนให้น้องนะครับไป2คะแนนนะครับ
ไม่หนึ่ง
<laughs> คนหนึ่งเหรอ
ให้มันเป็นรูดกันคะแนนรอบนี้ไงอลันให้น้อง
เหรอโอเค โอเครอบนี้อลันให้น้องนะครับก็เป็น
อันก็จะสองเหมือนเดิมน้องเป็นหนึ่ง
อลัน2น้อง1ใครได้3ก่อนชนะ
โอเคได้เลย
โอเค อเล็กไปยืนนะครับ
มาอเล็กมาอเล็ก
โอเคตอนนี้ เราต้องหาคัน
อเล็ ก
นี่นะครับ
ใครสี่คะแนนก่อนชนะ
คันต่อไปจะเป็นคันนี้นะครับ นี่ครับรถเป็นรถนี่ครับรถทหาร น้องเล็กก็ชอบครับรถทหาร นี่ครับ
เฮ้ยอะไรคนไปอะไรคนเลย
ขนขยะได้ครับคันนี้ โอเคครับมาครับพร้อมแล้ว นั่งก่อนตอนนี้
ฮะไหน
นั่งรอดูโจทย์ก่อน
คันนี้
ตอนนี้ ไม่ใช่ครับตอนนี้น้องเล็กครับ ใจทายน้องอลันด้วยให้หารถทหาร
รถทหารอะไร
รู้จักไหม รถทหาร ที่สามารถขนขยะได้
ทหาร
รู้จักไหม
รถทหาร
รถทหารสีทหารแล้วขนขยะได้
สีเป็นยังไง
สีเหมือนสีทหารเลยแต่ขนขยะได้ งงกันนะสิ <laughs> งงกันนะสิ
คันนี้เหรอ
สีทหารนะครับเป็นรถทหารไม่ใช่เป็นรถขยะนะครับ
อันนั้นเหรอ สีเขียวนะลูก
สีเขียวนะครับรู้จักไหมครับ
เป็นสีเขียว
รถขยะสีเขียวนะครับ ที่เป็นลายทหารนะครับ1 2 3เริ่ม
เฮ้ย นี่
ไม่ใช่ครับโอ้ยตอนนี้บอกโจทย์ก่อนนะครับถ้าใครบอกก่อนว่า2คันนะครับ2คันเท่านั้น
ฮะ
ถ้าอีกคันนึงคือไม่ใช่คือออกจากเกมนะครับโจทย์ใหม่
อะไรเหลือคันเดียว
<laughs> อลันเหลือคันเดียวน้องเล็กก็เหลือคันเดียว1 2 3ต่อ
มันเป็นสีเขียว
ใช่สีเขียวครับสีเขียวเข้มครับขี้ม้าครับเหมือนรถทหารครับ
ใช่ไหมขี้ม้าเหรอ
<laughs> ตอนนี้หากันใหญ่เลยครับตอนนี้
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ครับอันนั้นรถทหารครับ
โอ้
<laughs> อเล็กน่าจะรู้จักนะครับตอนนี้ รู้จักดีนะครับอเล็ก พออเล็กอยากเป็นทหารใช่ไหม
อันนี้รู้จักดี
อยากเป็นทหารไหมครับ ไม่ใช่นะครับมันอยู่โอ้เจอแล้ว
อะไรจ้องแล้วอะไรจ้องอยู่แล้ว
<laughs> โอ้นี่ครับน้องอเล็กชนะแล้ว
ไม่ยัง2-2ไง
ตอนนี้ น้อง
2-2
น้องอลันมี2แต้ม2คะแนน น้องอเล็กมี1คะแนนเอ้ยน้องอเล็กมี2คะแนน
เมื่อกี้ที่น้องก่อนจะหยิบอะไรก็จ้องแล้ว
<laughs> ไม่ทันนะอลันไม่ทันนะครับเมื่อกี้นี้โอ้
จ้องแล้ว
คือตอนนี้น้องเล็กอยู่ใกล้ก็เลยเจอก่อน
โอ้โหอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
<laughs> โอเคต่อไปเหลือ
ชุบมาจุ
ต่อไปตอนนี้2-2ใครชนะรอบนี้ถือว่าชนะ โอเคอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
ชนะรอบนี้คือชนะเลย
<laughs> ใช่ครับเป็น3-2
มาเลย
โอเคไปหันหลังกันก่อน
เลยไป
ตอนนี้โจทย์ยากเลยครับทุกคนเริ่มรู้แล้วว่ารถอะไรคืออะไร หายากแล้ว ต้องเป็นรถที่แบบ
ทอง
ทุกคนไม่รู้จักแน่เดี๋ยวผมจะหานี่นะ ฝั่งนี้น่าจะไม่มีคนรู้จักนะครับ เจอแล้วครับฝั่งนู้นทำอะไรกันอ่ะ
อะไร อะไรกันโอ้ย
<laughs> โอ้ครับแต่ระหว่างที่เล่นกันนะครับเราก็ เอาคันนี้ไหมครับอันนี้จะเป็นรถสามล้อนะ ท้องสีเหลืองนะครับเราจะหามาหลอกหลายๆคัน
เตะตะกร้อโอ้ยใจ โอ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ โอ้นี่มันอย่าง
ตอนนี้เราต้องซ่อนไว้ที่นี่นะครับแอบไว้
อ้าวนี่มันคนเหรอ
นี่จะได้ไม่เห็นกัน
ทำไมเดินได้ล่ะนี่
โอเคครับพร้อมแล้วครับตอนนี้พร้อมแล้ว ใครชนะครับถือว่าชนะเลยนะครับ
เฮ้ย เป็นรถสีเหลืองเหรอ
รถเนี่ยมันจะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับในพรมหมดเลย
เป็นรถสีอะไรอ่ะ
ตอนนี้โจทย์ของเราก็คือ รถคันนี้มันจะไม่มี4ล้อนะครับ รถมันจะมีแค่3ล้อ
ฮะ
ใครรู้จักรถ3ล้อบ้างอเล็กรู้จักไหมครับ
Duh.
อันนี้รถคือจะมี1 2 3 4ล้อใช่ไหมแต่นี้จะเป็นรถแค่3ล้อ
สีอะไรโอเค
รถตุ๊กตุ๊กอ่ะ ใช่ <laughs> เวรกรรมมีเสียงแทรกนะไอเด็กนะครับรถสามล้อคือรถตุ๊กตุ๊กนะครับ
หรอ
ใช่
น้องเคนแอบรถตุ๊กเหรอ
อเล็กรู้จักรถตุ๊กตุ๊กไหมครับ โอเคอลันรู้จักไหม
รู้จัก
โอเคถ้างั้นเริ่มได้สตาร์ท
อะไร
ไม่
อะไรยาอะไรยา
ต้องครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆหานะครับ <laughs> มันอยู่ในนี้ฮะคันมันไม่ใหญ่
นี่ไงสามล้อ
ไหน
สามล้อ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว มั่วแล้ว ไม่มีนะครับไม่มีนะครับมันจะอยู่แบบไกลๆนะครับมันไม่มีครับ <laughs> อะไรอะไร เดี๋ยว
เจอแล้ว
อะไร อุตส่าห์จะไปซ่อนนั่นหน่อยเนี่ย
ดูเด่นมันเป็นสีอะไร
ฮะมันเป็นสีเหลืองครับ ข้างบนสี
มันเป็นสีเหลือง นี่ไงเหลือง
ท้องสีเหลือง <laughs> ตอนนี้น้องอลันก็เจอแล้วนะครับจะสละให้น้องไว้น้องชนะ
ไม่
รอบนี้ <laughs> ให้น้องไว้รอบนี้
เมื่อกี้อะไรก็จะคานไปเลยไง ลุงเคนบอกว่าอยู่ไกลๆ
เอางี้ ในฐานะที่อลันเป็นพี่คนโตนะอลันต้องชนะ4ถึงจะชนะอเล็กชนะ3พอ ถ้างั้นมีรอบต่อไป
ได้ เตะตะกร้อไง
นี่ครับ
อย่า
นี่ครับโจทย์นี้เราจะเป็นนี่ครับเป็น
หันไป
ปืนทหารนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นของน้องอเล็กเขาจะชอบนะอันนี้ของโปรดเขา
หัวเราะอะไร
เดี๋ยวเราจะซ่อนไว้ตรงนี้
ทำไมเราแค่ดูอ่ะไป เฮ้ยกระต่ายมีตูด
โอเคเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว
เฮ้ย
จะมีมวยแล้วรอบนี้
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค
เฮ้ย
ตอนนี้นะครับ <laughs> อะไรหัวเราะอะไรอะไรหัวเราะอะไร อะไรอันนี้ไม่ใช่อะไรอ่ะ เอามานี่
มันคือปืนทหารนะ เจอแล้วเจอแล้ว
ยังไม่ทันบอกโจทย์เลย แอบฟังเหรออันนี้ถือว่าโมฆะนะครับมีการแอบฟังกัน
ไม่เอ้า
ขอ
ก็อะไรนะคิดว่าเอาอะไรได้ยินอันนี้เอ้า
อะไร
อะไรได้ยินอะไรของอเล็กเด็กนั่ง
ยังไม่รู้ว่าใครแพ้ชนะนะครับตอนนี้มีการรู้โจทย์ก่อนนะครับ
มา
เอาใหม่ขออีกรอบนึง
ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ ไปเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
อันนี้นะครับเราจะอันนี้นะครับอันนี้คือ
โอ้ยอย่าตด
เราจะรอนะครับเราจะพูดเป็นรถอีกคันนะครับ เราจะพูดเป็นรถอีกคันให้ยินนะครับ
อะไรลุงเคนหลอกเหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะจริงเราจะใช้รถในรูปนะครับในการโชว์นะครับ
มาริโออเล็กมาริโอ
อันนี้คือรถที่เราจะต้องซ่อนนะครับคันนี้นะครับ เนี่ยคันนี้เลย
โอ้
แต่จริงแล้วเดี๋ยวเราจะ แกล้งนะครับ โจทย์นะครับตอนนี้เราซ่อนแล้วจะเป็นรถคันสีเหลืองนะครับเอาไปซ่อนอยู่
อะไร อะไรจัง
รถคันสีเหลืองนะครับโอ้โหนี่ครับ
อะไรหันไปเลยหันไปเลย
สีเหลืองคันนี้นะครับ
อย่าเล่น อย่าเล่น
โอเคครับพร้อมแล้ว โอเค ตอนนี้นะครับ เป็นรถโฟล์คลิฟต์นะครับ ใครหาโฟล์คลิฟต์ก่อนได้ชนะนะครับ
พวกลิฟ
โฟล์คลิฟต์นะครับรู้จักไหมน้องเล็กรู้จักไหมโฟล์คลิฟต์รู้จักไหม <laughs> เดี๋ยวยังไม่หาเลยครับยังไม่เริ่ม
รู้จัก
เอารู้จักโอเคทุกคนห้ามมือนิ่งๆนะครับใครนั่งตรงไหนอยู่ตรงนั้นใครหยิบก่อนได้ก่อน
อะไรอย่านะ
แล้วจับ <laughs> เดี๋ยวก่อน
อะไรอย่านะ
ตอนนี้ทุกคนอย่าเพิ่งเล็งนะครับตอนนี้จะเป็นเกมสุดท้ายที่เราแบบไม่ให้หาครับเราจะให้มองก่อนนะครับ
อย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่ง
เอานั่งเฉยๆเราจะให้มองก่อนนะครับ
ว้าว
ให้มอง
ก่อนหน้าอก
ก่อนหน้าอกทุกคนนะครับตอนนี้จะเป็นรถโฟล์คลิฟต์นะครับ ที่มีคันสีเทานะครับ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นสีแดงนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อเล็กเจอไหมครับเห็นหรือยังครับ
ด้วย
แต่ห้ามหยิบนะครับ
อะไรอย่าอะไรอย่า
จะห้ามหยิบ <laughs> โอเค
มันใหญ่อะไรอ่ะ
โอเค โอเคมันอยู่ตรงนี้นะครับ
เอาใหม่เลย
<laughs> ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้กอดอกอยู่ตอนนี้ตำแหน่งที่นั่งนะครับเป็นตำแหน่งที่พลาดนะครับแต่ละคนเพราะโจทย์เราไม่ได้บอกครับโอเคตอนนี้เดี๋ยว1 2 1 2 3นะครับให้หยิบเลยนะครับอเล็กเดี๋ยวก่อนนะครับ
อ่ะผิดค่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งกอดหน้าอกกอดหน้าอกไว้
ก่อนออกก่อน
ไม่คันนี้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 อเล็กคันนี้
ขัน โอเค
เอาเลยเอาเลย
กอดหน้าอกไว้ อานกอดหน้าอกครับ
1 2 อ่ะเป็นรถคัน
อารานยัง
โฟล์คลิฟต์นะครับโฟล์คลิฟต์คันสีแดงนะครับ
กอดหน้าอกนะ
เอาคันนี้
คันสีแดงนะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่เอา
คันสีแดงนะครับแล้วก็ข้างบนมันเป็นสีเทานะครับ
นี่ เฮ้ย
คันสีแดงนะครับเดี๋ยวหยิบ อันนี้ไม่ใช่นะครับ โอเค
นี่คันนี้สีเทาเห็นไหมสีเทาเนี่ย
1 2 3หยิบ ตอนนี้ ดูหน้าคนแพ้นะครับตอนนี้ อยู่ใกล้ๆเองนะ
อุตส่าห์นั่งเลงไว้
โอ้ยสารเล็งไว้
อะไรเร็วกว่า
โอเค เกมนี้เราก็หมดแค่นี้ครับใครแพ้ชนะไม่สำคัญอยู่ที่ความสนุกสนาน สนุกไหมครับเกมนี้อเล็ก
อุ้ย
สนุกไหมครับ สนุกไหมครับ
ติ้งติ้งติ้ง
โอเคสนุก
คลิปรถเหล็กของเล่นนะครับ นี่นะครับบ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่
อ่า อ่า
บ๊ายบาย